แม่มีแมว ดอบบี้ไม่มีสีเทา เอ้ย ไม่มีสีเทาอะไร ดอบบี้เป็น ไม่มีสี ไม่เอาไม่บอก เดี๋ยวถ้า ดอบบี้มาแล้วเดี๋ยวค่อยให้ดู ขาวดำน้ำตาล ขาวดำน้ำตาล ไม่ใช่ ส้มดำขาว ไม่ใช่ จะดื้อไหมนะ แต่ว่า พี่ เอ่อ คุณแม่ที่เลี้ยงน้องอยู่ตอนนี้ที่ดูแลน้อง <coughs> บอกว่าดอบบี้คือแป๊บนึงนะ ดอบบี้คือ ตัวที่ แข็งแรงที่สุดในคอกแบบว่า เล่นสุดมีพลังเยอะสุด เป็นผู้หญิงแต่ว่ามีพลังเยอะมาก เทาขาวดำ ไม่ใช่ มีหนวดกี่เส้น โอ้โห ยากละ ยากจัง ทำไมคำถามคำถามยากจัง เหมือนทีเคเลย แดงเขียวน้ำเงิน เฮ้ย อันนั้นมันตัวอะไรอะแมวเหรอ ดำดำดำไม่ใช่ น้ำตาลขาวดำ ไม่ใช่ โอ๊ย ไม่ถูกเลย หนูบอกแล้วว่าสีมันยาก ไม่รู้จริงๆอาจจะถูกที่ทุกคนพูดมาก็ได้นะ แต่หนูแค่ไม่รู้ว่ามันมันถูกแล้วจริงๆไหม เทาฟ้าขาว โหมีสีฟ้าด้วยเหรอ ไม่ใช่ ไม่มี ไม่บอกไม่บอกเดี๋ยวเราดู ฟ้าเขียวเหลือง เฮ้ย ไปไหนอะ น้ำตาลเทาขาว ไม่ใช่ แดงเหลืองเขียวไม่ใช่ สีรุ้ง ไม่ใช่ เกือบถูกกันแล้วแหละ ส้มขาวดำ ไม่ใช่นะ ไม่รู้อะ สีดำ ไม่ใช่ ขาวฟ้าขาว เฮ้ย ไม่ใช่ เย่อ่านเป็นแล้ว <laughs> ส้มส้มส้ม ไม่ใช่ สีไหนก็ได้อะตอนเนี้ย <laughs> มีคนแบบโมโหแล้วไม่ถูกสักที เออ จริงๆมันอาจจะถูกที่ทุกคนพูดมาก็ได้ แต่หนูไม่ได้มองว่าเป็นสีนั้นอะ คือตาหนูบอดสีเนาะ หรือมันคือสีสกปรก หรือด็อบบี้สกปรก ด็อบบี้เลอะเทอะหรือเปล่า ด็อบบี้ไม่อาบน้ำ ด็อบบี้อาบน้ำไม่ได้ ด็อบบี้ยังอาบน้ำไม่ได้เพราะว่าด็อบบี้ยังไม่ยังไม่สองเดือนเลยคือหนูต้องรอให้น้องสองเดือนก่อนถึงหนูจะได้เจอน้อง ทำท่าหัวใจ ไปแล้วเลยมาห้าทีแล้วทุกคนชวนกันคุยเยอะเกินไปไปแล้วนะคะเดี๋ยวแตงกวาต้องไปล้างหน้าอาบน้ำแล้วก็นอน คุยงาน ไม่นั่งคุยงานแล้วอาจจะนอนคุยงานกับเพื่อนแล้วก็ ทำงานส่งเพราะว่าพรุ่งนี้อ้อกัดปากก่อน โอเคกัดละ ทำไมกัดแล้วเป็นแบบนั้นล่ะ ไปแล้วนะคะทุกคนราตรีสวัสดิ์นะคะคนดื้อไว้เจอกันนะคะ อย่าลืมดูคอนเทนต์หนูนะอาจพรุ่งนี้อาจจะมีอะไรลงหรือเปล่าไม่แน่ใจต้องรอดูว่ารูปทันไหมเจอกันค่ะ